Bangkok Gossip กระซิบ
สาธุขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียงสวัสดีค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมาแนวสายมูตามรอย Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ทางช่อง 3 ในขณะนี้นะคะก๊อฟแก๊ปจะไปสัมภาษณ์พวกเขาค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามาขอพรเรื่องอะไร ขอเรื่องละครซีรีส์หรือว่าขอให้ตัวเองรวย หรือว่าขอให้มีเนื้อคู่ไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะโอ้ยสาธุ
สาธุ
โอ้ยเราอยากรู้เลยว่าขอพรอะไรกันบ้างเราไปเมาส์กับเราบรรดานักแสดงกันเลยครับ
ตอนนี้ก็ on air ไปสักพักแล้วเนี่ยอยากขอบคุณอะไรแฟนๆครับ
อยากขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติคอยเหมือนแบบ cap scene เล็กๆ น้อยๆ ความน่ารักความจิ้นของตัวปันกับตัวอาชีอะไรอย่างเงี้ยครับมาลงใน Twitter หรือว่าลงในออนไลน์ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลย
อยากขอบคุณที่แบบคอย support เรื่อง Be My Superstar ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณช่อง 3 นะครับ พี่ไก่วรายุทธโปรดิวเซอร์ทีมงานทุกคนเลยที่ทำให้เรื่องนี้ออกมานะครับ ที่ทุกคนชอบก็ฝากด้วยครับ
ดิฉันน้ำตาซึมเลยอะ หล่อมาก <laughs> วันนี้คุณมาขอพร ขอพรเรื่องอะไรคะ
เราเป็นคนทำงานเนาะเรื่องหัวใจเราก็พักไว้ก่อน เรื่องหัวใจเราก็พักไว้ก่อน เราก็จะขอเกี่ยวกับเรื่องงาน ขอให้เรื่องสุขภาพแข็งแรง
จริงอะ
จริงจริง
อ่ะน้องจาขอเรื่องอะไรคะ
ขอเรื่องความรักครับขอให้แฟนๆรักเราครับ
เราพูดเรื่อง love scene ในเรื่องได้มาตอนนี้มันจะชักจะเข้มข้นไปถึงไหนละ
เอาเรียกว่าน่ารักน่ารักแล้วกัน ยังอยู่ในช่วงของการเขาเรียกปันเตาะแตะตามอาชีพฝากช่วยกัน retweet แล้วก็ quote tweet กันเยอะๆนะครับพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองนะครับ
พี่ไก่อยากให้ติดแฮชแท็กหรือว่าแบบติดเทรนด์อะไรบ้างไหมคะเรื่องนี้
ใครๆก็อยากนะให้มันติดเทรนด์ขนาดไหนเนี่ยก็อยู่กับแฟนๆที่จะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนละครของเราพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองให้ติดเทรนด์ไปเรื่อยๆรับรองมีอะไรให้คุณฟินฟินฟินอยู่ตลอดตลอดค่ะ
พี่หลุยขาความเข้มข้นที่คนจะได้เห็นในทุกๆ EP มีอะไรที่น่าติดตามบ้างคะ
ไม่ได้ปะฉะดะแต่ค่อยๆละเลียดละเลียดไปทำให้ฉากสุดท้ายมันถูกขมวดความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญภาพสวย
ไปถ่ายถึงญี่ปุ่นด้วยนะคะไปถ่ายถึงญี่ปุ่นด้วยนะคะ ละครวายเรื่องแรกที่ไปถ่ายเมืองนอกค่ะ เพื่อคนอีก 120 ประเทศจะได้รู้จักละครของเราค่ะ
พักสักครู่และช่วงหน้ายังมีนักแสดงและก็ผู้กำกับรออยู่
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เดินตามทีมซีรีส์พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองหลับไปมูหลายที่เลยตอนนี้ก็ถึงคิวของ3นักแสดงและผู้กำกับกันบ้าง
เริ่มเลย
ในขณะที่ซีรีส์ก็ on air ไปสักพักแล้วกระแสดีมากวันนี้คุณมาขอพรให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่คอยติดตามผลงานของพวกเราดีใจมากที่แบบว่ากระแสตอบรับดีขนาดนี้พวกเราก็มาขอพรนะครับให้แบบว่าทุกคนชื่นชอบยิ่งๆขึ้นไปอีกแล้วก็ถูกใจแฟนๆทุกคนนะครับ
ขอพรให้คนทั้งบ้านหรือเปล่าบอสตัน
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับมีความสุขกับการดูซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนรักซีรีส์เรื่องนี้มากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนฟินฟินฟินกันไปเรื่อยๆครับผม
ในฐานะผู้กำกับนะคะต้องบอกเลยว่าละครซีรีส์เรื่องนี้ภาพสวยมากทั้งในเมืองไทยนะคะแล้วก็ที่ญี่ปุ่นต้องบอกก่อนทำการบ้านหนักไหมคะ
หนักมากครับเพราะว่าการไปทำงานต่างประเทศเรามีเวลาในการทำงานค่อนข้างน้อยการถ่ายแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยเราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะด้วยเวลาจำกัดเนี่ยด้วยอากาศด้วยครับมันใช้เวลาเยอะไม่ได้
นั่งเครื่องไปก็ได้ค่ะพี่ไก่วรายุทธรวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ฝากซีรีส์เรื่องพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองนะครับ Be My Superstar ทุกวันจันทร์เวลา 4 ทุ่ม 45 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่iQIYI นะครับผม
Bangkok Gossip กระซิบ